วานังสัตตังสุตวาสุทัสสีเดวาสัทธามนุสเวสุงสุทัสสีนังเดวานังสัตตังสุตวาอากนิตกาเดวาสัทธามนุสเวสุงเอตัมภะคะวตาปาราณสียังอิสิปัตตเนมิกาตาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสามเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะภมโรกาสัตโตอภุคจิอายัญจทัสสะสหัสสีโลกาธาตุสังกัมปิสัมภกัมปิสัมภเวทิอภมาโนเจโอราโรโอภาโสโรเกปตุระโหสีอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถโขภะคะวะอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโภโกนัญโยอัญญาสิวัตโภโกนัญโยติอิติหิทังอายสมาโต โกนัญญาสะอัญญาโกนัญโยทะเววะนามังอโหสีติธัมมจักขปวัตตนะสุตังนิธิตังโกนัญโยภัตติโยวะโพมหานาโม จะอาสจิเอเตปัญจมหาเถราปัญจวัคคีติวุจเลติ พาหุงสหัสมาภินิมิตาสาวุทันตังทิเมฆารังอุทิตาโครสาเสนะมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลขมาภิยุจิตาสะปะละติง โคลัมปนาละวะกะมะคะมะทัตตยคังคันติสุตันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุกิตะขะขะมติหัตถสุธานุรันตังทวันติโยชนะปะตังคุลิมาละวันตังอิติปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวนากัตถมุทรังอิวะคพินิยาจินจายตุทวะชนังชนะกายมเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาตะเกตุงวาตาภิโรปิตะมนังอติอันทภูตังปัญญา ปัจจดิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิตันโทปนันทภุชคังวิพุตังมหิทิงพุเตนะ เถระภุชเขนะธรรมาพยันโตอิตุปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขหะทิทิภุชเขนะสุตตะ หัตถังพระมังวิชุติชุติมิถิภกาพิธานังยานาคเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอัตถกตายโยวาชโนทินาทิเนสรเตมทันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกามายนาโรสปัญโยมหากรุณิโก นาโตหิตายาสัพพปานินางปุเรตวปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะ สัจวะเจนะโหตุเตจยมังครังจยันโตโพธิยาโมเรสักขยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิ จยสุจยมังคะเรอปราจิตาปัลลังเกสีเสปัทวิโภคะเลอภิเสเก สัพพพุทธานังอาคปโตปโมตติสุนัขขตังสุมังคารังสุปปะตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุจิตังพระมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวา นาราพันธเทปทักขิเนสปปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะสปปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอาหังสุขิโตโหมิอาหังอเวโลโหมิ อาหังอภยาปโชโหมิอาหังอนิโคโหมิอาหังสุขีอัตานังปริหารามิทัสสะสุทิสาสเปสตาอเวราหุนตุอภยาปชาหุนตุอนิคาหุนตุสุขีอัตานังปริหารันตุ ข้าพระเจ้าขอแผ่เมตตาไปโดยรอบสุดขอบจักรวาลอนันตจักรวาลแปดทิศรอบตัวข้าพระเจ้าเก้าทิศพระควะพรหมสิบทิศโลกันตนารกข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานอุทิศส่วนบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงญาติโยมท่านสาธุชนผู้ตั้งใจฟังรายการเสียงธรรมรับอรุณทุกท่านที่ได้ฟังก็ดีที่ไม่ได้ฟังก็ดีที่มีความทุกข์กายทุกข์ใจก็ดีให้มีความสุขกายสุขใจทุกทุกคนทุกทุกท่านแด่เทอญ เอาละญาติโยมสาธุชนท่านสาธุผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกท่านตั้งใจสังวาสสวดที่ยายตัวอาตมาพ่องสวดได้ก็สวดสวดบ่ได้ก็อธิษฐานเอาเนาะ มีบทสวดเพิ่มเข้ามาก็คาถาหลวงปู่นะ หรืออันหลวงตามาเนาะซึ่งโยมพี่เชียงใหม่น้อมเกณฑ์เวนถวายฮือก็มาอู้มาจามาสังวาสสวดที่ยายก็เริ่มสวดมาหลายวันแล้วก็เป็นมังคละ กับตนตัวผู้ที่สวดและผู้ที่มอบฮือก็เป็นบรรณาการอย่างสูงยิ่ง ด้วยกัลยาณจิตอันสูงส่ง สิ่งที่ดีที่งามอาตมาภาพก็พยายามจะรวบรวมพิมพ์ไว้ ปีหนึ่งก็จะพิมพ์หนึ่งครั้ง เพื่อเป็นมังคละกับตัวกับตน อาตมาภาพเองแล้วก็ญาติโยมสาธุชนที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังสิ่งต่างๆก็น้อมเอิญเจริญพรเนอะ ฟังรายการนี้ก็คือจะได้ค่อยจะถึงเป็นจะได้ก็โทรศัพท์หากันได้สิบนาทีสุดท้ายก็นำรายการจากท่านไปทุกๆวัน ที่ศูนย์ แปด หก หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า สาม สอง ห้า ศูนย์ แปด หก หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า สาม สอง ห้า วันนี้เป็นวันเริ่มต้นแห่งการทำการทำงานที่เราจะต้องไปไป ร่วมการร่วมงานกับคนจำนวนนักนะ คนจำนวนนักที่อยู่ในสังคมแห่งการอยู่ร่วม บางคนก็อย่างละว่านั่นนะมีน้ำใสใจจริงบางคนก็มีน้ำใสใจแจ้ง บางคนก็โอ้สองเตื้อสามเตื้อโอ้บางคนก็โอ้ นี่โดยเฉพาะท่านผู้มีบริวารนะ บริวารญาติมิตรหรือคนใกล้ชิดสนิทสนมบางเตื้อก็ต้องจำเป็นทำใจนะปรุงใจ ปรับใจเออ เฮาท่านทั้งหลายก็ได้ทำได้ปรับสภาพ โลกเฮานี้น่าจะมีความร้อนและมีความหนาวนะสองสามวันโดยเฉพาะเจ้าแต่เจ้าแต่คืนนี้ตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองนี่อากาศเย็นลงแถวบริเวณวัดช้างค้ำ เพราะว่าแถววัดช้างค้ำนี่เป็นสถานที่รับน้ำเนาะ เปิ่นก้นกระทะอ่างกระทะ น้ำจะเปิ่นฮ้องว่าจะไหลมารวมกันนี่ความเย็นมันก็ละอุขึ้นมาเหมือนไอเย็นที่มันสอดแทรกขึ้นมาในถังน้ำแข็งหรือในห้องเย็นเนาะ ก็ส่วนที่มีความเย็นนั้นเพราะมีสิ่งที่ทำให้เย็นเช่นฝนตกมาเมินนะมีลมพัดโดยเจ้านี่นะลมโชยไปโชยมาใบไม้นี่ล่อกันไปลู่กันมานะสภาพความเป็นธรรมชาติกุเตื้อมันจะมีลมเลยญาติโยม สองแต่ว่าแต่เจ้าเนี่ยเจ้าวันเนี้ยแต่มาภาพตื่นตีสามปลาย สุมาถ้าลุกมาก็เดินท่านเดินนี่ ลูกน้องก็ตัวกันไปสี่เป็นห้าเนาะ คล้องสุมาถ้าคล้องแข้งคล้องขาตู้หลวงพ่องนี่กะ อันมันมีสามสี่ตัวหล่นด้วยนะ นอนอยู่หน้าโหงหน้าหน้าหน้าพิพิธภัณฑ์เนี่ย นอนกุฏิเหี่ยววันนอนพิพิธภัณฑ์เหี่ยววัน ถ้าเอาสะดุ้งตื่นกำกุญแจสแลกนะเอาละหูตึนนะบิดข้านเนี่ย สุนัขหรือหมาวันนี้นะ ลิงก็ได้เอาไปปล่อยบนนั่นอุทยาน ขุนวางบนละเพราะว่าพุ่นมันมีหมูนัก ของเฮานี่มันมาอยู่ตัวเดียวกับอินโดเป็นง่อมนะเอาอย่างขึ้นไปไปโยมพี่เชียงใหม่เพิ่นส่งอย่างมาเฮือก็เฮือมันกินเอามือสอดเข้าไปมันก็มาอยู่ที่มือเขาเนี่ย เหมือนแมวเนาะญาติโยมเหมือนแมว สัตว์ที่มันได้เลี้ยงงัวควายกับมันนะ เวลาเอาอย่างไปฮื้อมันไปเอาอยู่ใกล้ๆจะย้ายไปนะกำเจือกนะไปไปนะไปละจะลู่นำหน้าถ้าเฮาจ้าละเอาละเอาหน้ามาถูถ้าเฮานั่งอยู่ก็เอาหน้ามาถูทางหลังมันเนี่ย ถ้าเฮายืนอยู่ก็เอาหน้ามาไปไปไปอ่ะมันว่าไปไปเลยไปเลยอีกอ่ะ ควายก็เหมือนกันนะเฮาไม่ใช่ว่ากลัวมันนะก็พยายามว่าสัตว์มีสัตว์มีขนเนาะสัตว์มีเขาสัตว์มีขนสัตว์มีเขี้ยวโบราณท่านก็คือระวังเอาไว้ เฮาก็ไม่ใช่ว่าประมาทกำไม้ไว้ตัวเหมือนกันนะลึกตึกตักก็จะฟาดเหมือนกันนะ อันเนี้ยเฮาก็เป็นความสุขชนิดหนึ่งที่เราเคยเลี้ยงลิงเนี่ยเอาไปได้ร่วมสองเดือนร่วมเดือนแล้วกัน โยมพี่ส่งอาหารแห้งมาเฮ้อก็ได้ตันพอดีอะนะวันนั้นเอาไปเฮ้อมันก็ พุ่นหมูมันมีเป็น สี่ห้าสิบเหมือนกันเนอะไม่วางบนนะ พอดีกัลยาณมิตรทุกเจ้าเพิ่นอยู่ อุทยานเออเพิ่นอยู่อัน สำนักธรรมจาริกนะ เดือนนั้น ประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยเพิ่นจะทอดผ้าป่าพอดีกระเบื้องเก่าอาตมามีจะได้เอาไปฮื้อเพิ่นร้อนร้อน เพิ่นแผงกุฏิเพิ่นมี อาตมาไปสอบพิกมานี่ก็คงจะได้ไปไปพักพุ่นสักคืนสองคืนนี่นะเพิ่นว่าฮื้อไปพอวันที่สิบเจ็ด สิบแปดนี่ก็จะได้ไปเอาผักเนาะกะหล่ำสลัดเนาะผักสลัดกะหล่ำผักกาดขาว ผักแฟงแต่งเต้าจะขึ้นไปพอ จะเอามาประดับงานตั้งธรรมมหาชาติ ปีนี้ตั้งธรรมในศาลาพระพุทธมงคลร้อยแปด เพราะว่าผามนั่นมันไม่ค่อยดีจะโยมยู้พอนี่มันนะออดแอดออดแอดมอดนี่นังแงดแงดแงดนะก็คงสมควรแล้วปีใหม่แล้วก็จะได้ลื้อแล้วนะ ป้ายวัดก็ เหลือประดับตกแต่งแหมน้อยหนึ่งวันสองวันนี้ก็คงจะแล้วเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปส่งให้กัลยาณมิตรทุกท่าน มูลค่าเจ็ดหมื่นกว่าบาทก็ ถือว่าเอาสัตภัณฑ์ที่มันเอาไว้หน้าพระเจ้านั่นเป็นหูปนั่นหูปนี่หูปหน้าคดเนี่ยอันนี้จะเอานาคเหลียวนาคเหลียวพอจ้างนะ วันนี้ได้อู้นานาสาระสบายสบายแต่คืนนี้ไม่ได้จัดรายการพ่ออย่างพ่อไปทำบุญ ออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ ท่านพระครูสิริปุญญากร <coughs> คำปันอนารโยเพราะว่า เขาเป็นเนนอายุสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยนะอยู่กรุงเทพละปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี่เคยมาเลี้ยงกาแฟอย่างเพิ่นนี่ก็สิบเจ็ดแล้วก็ห้าสิบเจ็ดเนี่ยได้มาเลี้ยงกาแฟเพิ่นก็เป็นพระครูสัญญาบัตรเพิ่นเป็นคนอำเภอป่าซาง เป็นคนหูบห้างน้อยๆอย่างโยมพี่เชียงใหม่นั่นแหละหูบห้างน้อยๆเพิ่นท้วมน้อยนะเพิ่นเป็นมะเร็งระยะแรกนะสองพันห้าร้อยสาวปลายนี่ก็สุมาตัดลำไส้ไปละ เออมันยังมีอยู่เองอะโอ้แต่ก่อนเพิ่นมักลาบญาติโยมเพิ่นนัดกันไปหรอกกินลาบชุดกินลาบ เพิ่นฮ้องว่าชุดหัวไม่มือแดงเนาะมี มีละไปหมดละ หลวงพ่อวัดเชตวันหนองหมูหลวงพ่อบ้านหลวยหลวงพ่อวัด ชัยมงคล หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด รูปก่อนวัดพญานมงคลชุมพล ลุนรักษา อดีตเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อพระเทพมหาเจติยาจารย์ไพบูลย์ภูริวิปุโรเนี่ยท่านอาจารย์สวัสดิ์วัดสุพรรณรังสี โสพระครูโสพลโสภิตนี่ อันนี้พระก็มรณภาพไปกันหมดเหลือท่านพระครู พระครูเหลือหลวงพ่อหลวงเดียวนี่เหลือรองเจ้าคณะจังหวัดตนเดียวนะครับท่านพระครูวิสิทธิ์ปัญญากรอุปชาโยเมพันเตอาตมานี่แหละ ปัญญาพระโนนามะเนี่ย อันนี้เป็นเป็นอัน พระอุปชาอาตมาภาพกรรมวาจาคู่สวดอาตมาภาพของมรณะไปภาพไปตนละ อันเนี้ยได้ไปถ้าคืนนี้เปิ้นอือ เปิ้นอือกะลง ลูกศิษย์ลูกหาเต็มเมนเต็มเมนก่อนจะพระราชทานเพลิงศพจริงเนาะเอาเนนไปตัวก็ถ่ายรูปเพื่อญาติโยมพอก็ไปใจมันถึงค่อยไปเพื่อนมาได้นิมนต์เขาก็ถึงจะไปญาติโยมพอดีก็อาตมาภาพเป็นคนเหมืองง่านะภูมิใจและก็ดีใจว่า ได้เป็นปริญญาธรรมเจ็ดประโยคของตำบลนะที่อยู่ในสอบได้ในนามจังหวัดลำพูนเนาะ รูปที่หนึ่งก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลป์สุนทรวาทีอันนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชปฐกิติโสภโนวัดเบญจมาบพิตร ท่านเจ้าคุณศรีศิลป์สุนทรวาทีท่านมหาศิลป์สิกขาสโพทานอทองนี่แต่งหนังสือเก่งนะเปิดห้องว่าทางสุขใจนะ ทางสุขใจท่านเจ้าคุณเทพรัตนนายกสอบปริญญาเจ็ดได้รูปที่สองในนามของจังหวัดลำพูนคนสอบได้ในนามลำพูนเนาะ <coughs> คนตำบลเมืองแง่อีกเนาะอาตมาภาพก็เป็นรูปที่สามที่สอบได้ในนามของคนละพศ ท่านเจ้าคุณเพิ่นก็สอบได้สามสิบปลาย อาตมาภาพก็ได้ห้าสิบเอ็ด มันคนละปีละปีไล่ๆกันนะ ได้ปริญญาแปดรูปหนึ่งของจังหวัดลำพูนก็ถือว่าได้รับทุนหลวงพระราชทานสองปีซ้อนปีที่ห้าสิบเอ็ดคือสองห้าห้าหนึ่งครับสองห้าห้าหกยังมีเกียรติประวัติได้ตาลปัตรด้ามหนึ่ง ยามใบหนึ่งสตางค์หมื่นแปดคือปีห้าหนึ่ง แล้วก็ได้ปีครั้งที่สองคือตอนนั้นนี่ มันกึดที่จะได้ญาติโยมถ้ากึดที่จะได้ห้าวันเพิ่นก็ส่งหนังสือมาแล้วนะว่าเออเอาน่าจะได้ทุนแต่ใครได้สักเพิ่นสักหน่อยนะคือความหวังความฝันมาได้ เขาก็เขียนจัดดีไหนนะ คือว่าอาตมาภาพเพิ่นฮ้องว่าเข้าล็อกอีกเนาะดูหนังสือชอบเก่งเนาะเพิ่นฮ้องว่าแนวแนวหรือเก่งชอบเก่ง ถึงวันเราก็เขียนเขียนวิชาละสองร้อยเตื้อ มันบ่ออกก็เป็นหยังมันบ่เข้าในข่ายคือจริตที่เขาเขียนมาก็บ่เป็นอย่างญาติโยมก็บ่ได้เครียดนะ โยมพี่หลายคนโยมพี่เชียงใหม่ก็เป็นกำลังใจคือโยมอ้ายโยมป้าโยมลุงโยมอาทั้งหลายที่เพิ่นเป็นกำลังใจคือก็น้อมรับด้วยความอ่า โดยความดีใจอย่างสูง ถือว่าอาตมาภาพก็เป็นแบบนี้แหละคือแต่ก่อนนี่เพิ่นก็สอบปริญญาสามได้ก็ได้คะแนนอันดับสามได้เทพคัดเสร็จครั้งหนึ่งนะแล้วก็นอกนั้นก็ไปเรียนปริญญาสี่ปริญญาสี่นี่ก็เฮียนด้วยตนเองไปพอเพิ่นแนวนะแนวตั้งแนวหยังเพิ่นห้องว่าแบบ พอสูตรมันแถก่อนเพิ่นเนี่ยอันนี้เอาก็อาศัยท่องเนาะท่องได้ปริญญาสี่ก็ท่องเนาะปริญญาห้านี่ก็ไปเฮียนวัด ชนะสงคราม ท่านเจ้าคุณ พรหมพรหมบันพรหมกวีไปเดี๋ยวนี้ พรหม วัดอันกัลยาณมิตรสมัยเป็นพระมหาประกอบ พระมหาลุ่งอย่างฆาตกรประซึกไปหมดละไปเฮียนข้างไปลู่กันเฮียนวัดชนะสงคราม อ่าที่ สนชนะสงครามเลยอัน แต่ก่อนเพิ่นห้องว่ากรมประชาสัมพันธ์มีฮั่นเนาะเตียวไปทางฮั่นน่ะ เวลามีอย่างก็เดือดร้อนโดนเดือนเพิ่นห้องว่า เดินขบวนอะไรอย่างนั้นบางลำพูนั่นก่อนนะรถหกสี่ผ่านรถสามศูนย์ผ่านนะแถวนั้นนะลูกลูกเมืองนนท์มา ก็เฮียนกันนั่นนะเอาละ ลงลงเฮือด่วนท่าพระอาทิตย์เนาะ ลงพระอาทิตย์ท่าท่าไผ่บ่เคยไปกรุงเทพนี่ก็อู้ยากอยู่นะ ท่าพระอาทิตย์ท่าพระจันทร์ท่า ท่ามหาราชเนาะ ก็ลงเฮือด่วนบางเตื้อมันปูน ขี้ขี้ขมเมาแต่เมียผ้าจีวรเป็นเพเป็นนั้นน้ำมันเครื่องต้องปีนปีนสบงปานปีนจีวรทางนอกเป็นทางในทางในเป็นทางนอกยามพ่องอย่างเมีย ก็ดีห้ามตกน้ำเนาะ พายเหือไปบิณฑบาตก็เหือคว่ำสองเตื้อเกือบมรณภาพเหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่กรุงเทพปีอายุสาวปลาย แถวจังหวัดนนท์นี่มันเป็นคลองเพิ่นฮ้องว่าคลองเนาะคลองบางแพรกเนี่ยไกลเหือนไกลอัน ไกลเรือนจำมันบางขวางเนี่ยนะเพิ่นฮ้องเจ้าพ่อบางขวางไปเทศสอนนักโทษก่อนจะประหารอยู่สามสิบสามศพ สามสิบสามท่านเนี่ย อันเนี้ย มันความคิดอย่างนี้มันถึงออกมาญาติโยมประสบการณ์ส่วนหนึ่งนะ อ่าเอาเทศแล้วเออโยมตั้งใจเนออันนั้นครับอู้เป็นไทยเนาะ อันนั้นนี่คือศีลเนื้ออย่างแปลหมดแปลทุกอย่าง ว่าไปตามเนื้อผ้าเปิ่นบ่ฮือเกินสาวนาทีเนาะ โยมตั้งอกตั้งใจมีอันยังก็ปลดปล่อยให้นะโยมเอ๋ยอย่างอันอย่างอี้เอาไปว่าโอ้มันตึงตายเนี่ยเอาไปว่าไม่ได้แหละคนจะตายอยู่นั่นแหละ อ่านุ่งชุดขาวอย่ามันตึงสั่นแล้วเนี่ย เอาเข้าเอาน้ำไหว้พระอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยกินข้าวแล้วนะเปิ่นก็รออาตมาภาพก็รอพอเทศอย่างเรียบร้อยเปิ่นก็ประคาเปิ่นก็ประเคนสังฆทานเอาก็ออกประตูตามปกติแล้วมาอยู่ประตูหลังวัดบางแพรกนี่มันเปิ่นห้องว่าประตูแดง หลังจากสักกำสักเกิ่งชั่วโมงนี่เปิ่นเนี่ยทางในพอละหรอแต่ก่อนเปิ่นยิงเป้าอยู่นะ อ่าอันนี้เป็นประสบการณ์เนอะอู้หูฟังสามสิบสามศพนะแตนหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพระธรรมกิติมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดปัจจุบันท่านก็ยังเป็นเจ้าวาดวัดเฉลิมพระเกียรติ ไปเทศ แตนเปิ่น เราเวลาเปิ่นนั้นยิงเป้าแล้วก็เอาออกมาเขาก็เอาใส่โลงที่ถูกเนี่ยเนาะมันจะมีงบประมาณอย่าไปแต่เป็นว่าเอาใส่โฮงมาเรียบร้อยล่องมาเรียบร้อยเปิ่นก็เอาใส่เปิ่นห้องว่าซองนะหรือช่องที่เก็บศพเอาปูน ปูนพลาสเตอร์ปะอย่ากันกลิ่นมันออกแล้วก็มี มีเป็นอย่างพ่อมีป่อง ดับกลิ่นขึ้นยองขึ้นจ้องเนี่ย แล้วเปิดหนังสือพวกก็ถึงญาติหรอหนังสือถึงญาติก่อนสิบห้าวันเผื่อญาติจะมาบางคนนี่มาให้ให้หุยหุยเออเปิดเอาหน้ามันถึงหน้าต่อโด่งต่อเหิงเนี่ยมันเป็นศพเน่าเนาะญาติโยมเอ๋ยเน่าเอาเอาว่าก็จูงศพขึ้นเมนบางเทื่อในน้ำเหลืองสุมาเถอะน้ำเหลืองฮะเอานะ เอาสับเปลือพวกก็หามหามซีก็หรอ หามขึ้นเมนแล้วก็เผาเลย วัดบางแพรกนี่เผาฟรีหรอ ญาติพี่น้องพวกก็มาบังสกุลเนี่ยบางคนบ่เฮาเฮาบ่เอาก็บ่ได้เพิ่นถวายตามเจตนาถ้าเฮาถึงใครได้ละปวดโทษวันใดเผาศพถ้ากินมันลุกดังใต้มาทะลุขึ้นทางเหนือเพราะวัดอาตมาภาพนี่เป็นกุฏิ ปือปูนเนาะ เป็นรูปวงกลมวงลีวงสี่เหลี่ยมเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่นระดับจังหวัดนนทบุรีเนาะวัด วัดบางแพรกจังหวัดกุฏิมีหมด อาตมาภาพก็ไปอยู่หั่น สี่ปีเนาะแล้วก็ไปอยู่วัดเฉลิมพระเกียรติปีหนึ่งแล้วก็ย้ายไปอยู่วัดดอนเมืองอันนี้ประสบการณ์ที่นำมาอู้ให้ญาติโยมฟังเนี่ยเล็กๆน้อยๆว่าไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าไม่ใช่โม้นะไม่ใช่สมรัก ประหารศพก็ประหารมาละลากศพออกมาเผาก็เงี้ยมาละ ไม่ใช่ไปกำนะคือเอานำหน้าเนาะไปทำหน้าที่ไปเตะทำหน้าศพแทนหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอดีตเจ้าคณะอำเภอเมืองอดีตเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีเนี่ยให้บดีไปได้เข้าไปใกล้ เรือนจำบางขวางนี่นะไปกู้แดนนะเพิ่นทำบุญเอาน้ำพรมเจ้าหน้าที่เรือนจำเพิ่นสัปเหร่อก็อยู่ด้วยกันนั่นเนาะ สัปเหร่อหลายคน มาเดี๋ยวนี้เพิ่น เพิ่นบ่มีข่าวเนาะการประหารอันนี้นำมาเสนอให้ญาติโยมสาธุชนโทรกันเข้ามาก็ได้เนอะเหลือทำห้านาทีเจ็ดนาทีนี่ก็หนึ่งเสียงหนึ่งสายหนึ่งกำลังใจให้ญาติโยมจะไปท้อจะไปถอยเนอะอาตมาภาพไปหันละเฮาอู้กันอยู่ดีๆนะปัดหลังเกิ่งชั่วโมงเออนอนซื่อสัตย์นะมีลมหายใจเพิ่นยิงตั้งหลังหรอยิงตั้งหลังพดตั้งหน้าอันนี้นักโทษประหาร เนี่ยเฮาก็ฮู้ละเออมันเป็นอย่างอี้พออายุสี่สิบห้าห้าสิบขึ้นมามันจำความได้หมดนะญาติโยมเคยไปที่ไหน ไปบิณฑบาตในคลองบางแพรกนี่มันมีจระเข้หรอจระเข้เจ้าป้อแต่มันแบบจะเงี้ยเขานะเวลาน้ำแห้งโพดทนนอนยาวเฟ้ยเลยแหละ ยาวยาวเป็นห้าเมตรเจ็ดเมตรอะเขียวขึ้นเงินแหละ เวลาน้ำขึ้นมามันมันลอยขึ้นมาตามน้ำเวลาเพิ่นทำทำบุญประจำปีนะเพิ่นเอาเป้าอ่อนจงลงไปมันตีพุ่มเลยนะพอต้นน้ำ เขานึกว่าเขาก็คนเมียโคโคถ้ายีอีนี่ถึงมาลงน้ำนะถ้าห้ามมาเขาก็ถึงลงน้ำกัวแต่ชาวบ้านเพิ่นมีเนี่ยมันก็บ่ได้เนี้ยคือคนนะบ่ได้มีข่าวว่าจระเข้คาบคนไปแม้มันมีมันกินไปทางจระเข้น้ำจืดเนาะ มันจะเหมือนจระเข้น้ำเค็มกะเปิ้นฮ้องว่าจระเข้เนี่ยเปิ้นฮ้องว่าไอ้เข้ขวางคลองเนี่ยนะคลองบางแพรกถ้าเปิ้นปิดมันก็เข้าบ่ได้ถ้าเปิ้นเปิดมันก็เข้าได้ออกได้เดี๋ยวน้ำมันลงเนาะน้ำทะเลน้ำเจ้าพระยามันขึ้นมันลงเป็นประจำเนาะถ้าอยู่กรุงเทพเพราะฉะนั้นเจ้าวันนี้อาตมาภาพเอานานาสาระ ที่ประสบการณ์มาโอ้ให้ญาติโยมสาธุชนได้ฟัง ถ้าบ่ฟังเนี่ยมันถึงได้ยินนะญาติโยมเหยไม่ใช่ว่าไปแต่งเรื่องกุเรื่องหลวงพ่อท่านพระครูสิริบุญญากรตะคืนนี้เปิ้นเออกะโลงนี่กัดอกนะ มันกัดอกขึ้นมาทันทีไม่ใช่ว่าจะให้ก็ไม่ใช่มันน้ำตาพังเพิ่งเหมือนกันนะ <coughs> ที่เราเคยใกล้ชิดสนิทสนมเคยไปมาเคยกินข้าวกับเปิ้นเนาะเคยกินข้าวเปิ้นกินข้าวกับเปิ้นตักอันยังกับเปิ้นนี่นะแม้เราบ่ได้อยู่กับเปิ้นแต่เป็นว่าอาตมาลูกกรุงเทพมาแต่ก่อนก็ไปนอนวัดต้นเพิ่งอย่างวันหนึ่ง คืนหนึ่งนอนวัดวัดบรรลุกสมัยนั้นอุปชาเนนตุลุงคำปันพระครู สุทธิธรรมสุนทรคำปันพันธวังโสนะ อดีตอุปชาเนนแล้วก็นอนวัดเหมืองแง่ นอนวัดชัยสถานนอนวัดสลีบุญยืนนอนวัดบ้านลุกเนี่ยเวียนไปแล้วก็มานอนวัดบ้านยูสีเมืองยูเนี่ยแล้วก็ปิกกรุงเทพจะมาสิบวันเนาะนั่งรถไฟสมัยนั้นนะ นอนมาการรถเจ็ดแปดร้อยสมัยนั้นนะนะรถนอนนะ สปรินเตอร์กำลังมามีนะแล้วนั่งรถทัวร์ รถทัวร์ก็เกือบมรณภาพอายุสิบแปดเตื้อหนึ่งสามห้าเตื้อหนึ่งห้าสิบห้าที่ผ่านไปเหมือนนี่นะอันนี้เป็นตัวอย่างที่นำมากล่าวให้ญาติโยมเอาไปเอามาก็จะไปลืมกันเนอะวันที่สิบเก้าธันวา งานตั้งธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดกญาติโยมมีกุศลเจตนาใครกินใครทานเจ้าภาพกันธรรมะพระเจ้าสิบชาติยังแถมเก้ากันเนอะ เข้ากันสิบกันกันละหนึ่งพันบาท ยังมีเจ้าภาพเต็มเถื่อแล้วก็ทำมหาชาติวันที่สามสิบนี่ก็กัน สองพันห้าร้อย ยังแถมแปดกันเหมือนกันนะกันละ สองพันห้าร้อย บาทตามที่เจตนาเราจะทำได้ต้องการข้าวสารแถมประมาณสามถังนะได้ละสามถังเอามากวนข้าวติ๊บนะ ไปใครต้องการทำบุญบะถั่วดินเนาะบะถั่วดินงาขาวงาดำน้ำอ้อยน้ำเพิ่งบะถั่วดินนั้นบะถั่วลิสงเนี่ยต้องการแถมประมาณหลายกิโลอยู่เพราะว่าเข้าหกถังญาติโยมน้อยมันก็ลมตาเนาะ น้ำเพิ่งน้ำอ้อยน้ำมันงานะญาติโยมมีมีโอกาสมีจังหวะก็กินตานได้มาได้โอ้ยแม่ซื้อมาได้ส่งสตางค์มาร่วมก็ได้เนอะธรรมภาพก็จะไปซื้อแล้วจะถ่ายบินนี่พอว่าไปซื้อกิโลเท่าใดนะทุดินเมืองโยมพี่เชียงใหม่เพื่อก็ส่งมาให้หลายอย่างจะได้เอาไปคั่วไว้ให้เรียบร้อยเออศรัทธาบางคนคนที่มาเนี่ยการวัดพัดกันไว้คั่วกันไว้ใส่ถุงใส่ถุงไว้ถึงเวลานี่เขานึ่งข้าวกวนเอาน้ำเพิงน้ำอ้อยน้ำกะทิลงพัดแล้วก็เอานี่ลงกวนก็ม่วนไปอย่างเนอะ วันนี้ก็คิดว่าคงสมสมัยได้เวลาจะขอนำรายการจากท่านไปก่อนรัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสาพุทโธบังซ้ายธัมโมบังขวาสังโฆบังกายาอะระหังบังเกสาอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ จัตตารโอธัมมาวะทันติอายุวันโนสุขังพลังฟังกันที่ในที่วันต่อเนออายุวันโนสุขังพลัง